สวัสดีครับ พบกับร้าน Ezy zolar วันนี้เรามีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นตัว สปอตไลท์ โซลาร์เซลล์รุ่น สามร้อย ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษคือจะมีกล้อง CCTV ในตัวนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะดูกล้องนะครับ ตัวนี้นะฮะ ผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือได้เลย เพียงแค่มีสัญญาณ Wi-Fi ที่ตัวกล้องนี้นะครับ เข้าถึงนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะติดตั้งภายนอกอาคารได้เลย เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะใช้งานส่องสว่างในตัวนะครับ เป็นเหมือนสปอตไลท์ทั่วไปเลย และตัวนี้จะเป็นกล้องในตัว สามารถทำงานกลางวันแล้วก็กลางคืนได้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการให้ทำงานออโต้นะครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กจากตัวโคมเข้าที่แผง เมื่อแผงโดนแสงแดดนะครับ ตัวไฟกระพริบนี่ครับ สถานะชาร์จก็จะทำงาน เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติในเรื่องของกล้องนะครับ การใช้งานกล้องตัวนี้ลูกค้าจะได้รับรีโมทนี้หนึ่งตัวนะครับ ให้กดมาที่ปุ่มสีแดงหนึ่งครั้ง นี่นะครับ จะมีไฟสีเขียวขึ้นนะครับ และให้ลูกค้านะครับรอสัญญาณเสียงนะครับ จะมีสัญญาณเสียงบอกมาว่าตัวนี้พร้อมที่จะทำการเชื่อมต่อตัวสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับ ให้ลูกค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ตัวนี้จะใช้ วี สามแปดศูนย์ Pro นี่นะครับ พอมีสัญญาณเสียงแสดงว่าพร้อมใช้งาน ให้ลูกค้าทำการสแกน คิว อาร์ Code ตัวแอปพลิเคชัน วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ เดี๋ยวผมสแกนให้ดูนะฮะ นี่นะครับ พอสแกนไปลิงก์ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ ให้ลูกค้ากดลิงก์ครั้งหนึ่งนะฮะ และทำการโหลดตัวแอปพลิเคชันจะหน้าตาอย่างนี้นะฮะ ทำการดาวน์โหลดนะครับ พอเราโหลดเสร็จนะครับ ให้กดเปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะฮะ ตอนนี้ให้อนุญาตในระหว่างการใช้งานแอปนะครับ กดอนุญาตและก็กดตกลง ถ้าลูกค้าต้องการที่จะสมัครนะครับ User เป็นของตัวเองนะครับ ก็สามารถสมัครฟรีนะ หรือว่าถ้าเดี๋ยวอันนี้ผมทดลองใช้นะครับ ลงทะเบียนตอนนี้หรือเอาไว้คราวหน้าให้เอาไว้คราวหน้านะครับ แล้วก็ให้เลือกมาที่โซนเอเชียหนึ่ง อันนี้จะเป็นของประเทศไทยนะครับ พอลูกค้าเข้ามาที่หน้าจอนี้แล้วนะครับ <coughs> ให้ลูกค้า กดเข้ามาที่ Setting นะครับ ในโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็เลือกสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้จะเป็นสัญญาณ Wi-Fi ของตัวกล้องตัวนี้นะครับ ที่ขึ้นชื่อว่า เอ็ม วี นะฮะ ให้ลูกค้าทำการเชื่อมต่อ พอทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ให้กลับเข้ามาใช้แอปพลิเคชันตัวเดิมนะฮะ ตรงนี้นะครับ หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะฮะ ค้างไว้ให้ลูกค้ากด refresh ลงมาครั้งหนึ่งนะครับ กล้องก็จะทำการเพิ่มตัวสัญญาณ Wi-Fi ของกล้องตัวนี้ขึ้นมาอัตโนมัติทันที นี่นะครับ อพอพอพอสะอาดขึ้นนะครับ ให้เรากดตั้งรหัสผ่านครั้งหนึ่งนะฮะ เราจะตั้งรหัสผ่านอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เรากด confirm ครั้งหนึ่ง ตัวนี้กล้องก็จะพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าขึ้นหน้าจอให้กดเล่น เดี๋ยวมาดูความชัดละเอียดของภาพกันนะครับ อันนี้ให้ลูกค้ากดเล่นนะฮะ นี่นะครับ ตัวกล้องก็จะพร้อมใช้งานทันทีนะฮะ ดูวิวได้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นภาพจากกล้องนะครับ ความละเอียดโอเคเลยนะฮะตัวนี้ อันนี้สามารถที่จะกดพูดได้นะครับ โดยที่เป็น ลำโพงตัวนี้นะฮะ ทำการสื่อสารได้นะครับ ให้กดตกลงครั้งหนึ่งเชื่อมต่อไมโครโฟน ฮัลโหล ฮัลโหล นี่นะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการปรับตั้งค่าให้ท่านสามารถที่จะดูภาพตัวกล้องนี้นะครับ เมื่อท่านอยู่ภายนอกอาคาร โดยที่พ้นจากสัญญาณ Wi-Fi ของตัวกล้องนี้แล้วนะครับ โดยการเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชัน วี สามแปดศูนย์ Pro นี่นะครับ ให้ท่านกดไปที่การตั้งค่าครั้งหนึ่งนะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตนะครับ สัญญาณ Wi-Fi จะเป็นสัญญาณ Wi-Fi ของตัวกล้อง ให้ท่านเปลี่ยน อุปกรณ์เป็นโหมดเราเตอร์นี่นะครับ กดไปครั้งหนึ่งนะฮะ และทำการเลือกสัญญาณของอินเทอร์เน็ตของที่พักท่านนะครับ อันนี้ผมเลือก สัญญาณอินเทอร์เน็ตของที่บ้านแล้วนะครับ แล้วก็ให้ใส่รหัสของอินเทอร์เน็ตเราเตอร์ของที่พักท่านนะครับ ทำการเชื่อมต่อ นะครับ สัญญาณจะมีเสียงดังมาว่า Wi-Fi connecting แสดงว่าตอนนี้เวลาท่านเดินออกจากสัญญาณของตัว Wi-Fi กล้องแล้วเนี่ย เวลาท่านออกไปนอกอาคาร กล้องตัวนี้จะทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของที่บ้านท่านแล้ว ดังนั้นท่านสามารถที่จะดูภาพจากมุมใดก็ได้บนโลกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะ อันนี้ผมปิดสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาใช้แอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ แล้วลองดูภาพนะฮะ ตรงนี้ภาพก็จะทำการเชื่อมต่อปกติแล้ว นะครับ เท่ากับว่าเป็นอันสิ้นสุดการตั้งค่าทั้งหมดโดยสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม